หมอชื่อหมอพิสิทธิ์ตันติพัฒนากุลอยู่ที่ iBaby Fertility and Genetic Center นะครับ คือ Platelet Rich Plasma นะฮะก็คือเป็นตัวที่เอามาจากในเลือดของเราเองเนี่ยนะฮะซึ่งในเลือดของเราเองเนี่ยส่วนประกอบของเลือดหลักๆนะฮะมันก็จะมีตัวที่เป็นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดก็คือ platelet เนี่ยฮะที่ที่เราจะเอามาใช้เนี่ยนะฮะซึ่งปกติเวลาที่จะเอามาใช้เนี่ยเราจะเอาส่วนที่เป็นเม็ดเลือดแดงกับเม็ดเลือดขาวเนี่ยเอาออกนะฮะแล้วก็เอาแต่เกล็ดเลือดมาและเกล็ดเลือดเนี่ยเราเอามาเนี่ยทำให้มันเข้มข้นด้วยซึ่งปกติในเลือดทั่วไปเนี่ยมันจะมีประมาณ สองแสนห้าหมื่น เกล็ดเลือดต่อหนึ่งซีซีนะฮะแต่เวลาที่เราจะเอามาทำผ่านกระบวนการขั้นตอนทำให้มันเข้มข้นเนี่ยจะทำให้มันเข้มข้นเนี่ยถึงหนึ่งล้านเกล็ดเลือดต่อหนึ่งซีซีนะฮะ ซึ่งการที่ทำให้มันเข้มข้นเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติของเกล็ดเลือดของมันเองเนี่ยจะสามารถทำให้มีเป็นเรียกว่าเป็น growth factor นะฮะ growth factor ก็คือตัวที่จะไปทำให้เซลล์เนี่ยมีการเจริญเติบโตคือฉีดเข้าไปในเซลล์อวัยวะไหนเนี่ย เซลล์อวัยวะนั้นเนี่ยหลังจากที่มันฝ่อไปแล้วมันก็จะมีการเติบโตขึ้นมาใหม่นะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือมันเป็นไซโตไคน์ที่จะสามารถทำให้ตัวเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงอวัยวะนั้นๆเนี่ยมันมีเส้นเลือดเข้ามาเลี้ยงเนี่ยเพิ่มขึ้นพอมีเลือดเข้ามาเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้การทำงานของอวัยวะนั้นๆเนี่ย ดีขึ้นได้นะฮะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมวิดีโออันนี้นะฮะซึ่งถ้ามีใครมีคำถามหรือมีคอมเมนต์อะไรสามารถที่จะถามเข้ามาใต้วิดีโอนี้และเรายินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามอย่างรวดเร็วนะฮะ